ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน คำทำนายของผี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งย้อนหลังจากปัจจุบันก็เป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้ว ปีดังกล่าวจำได้ว่าเป็นปีที่ประเทศของเราได้เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตย แต่ว่าวัยเพียงแค่สิบขวบของผมในยุคนั้น จะประสีภาษาอะไรกับเรื่องของการบ้านการเมือง ไม่รู้ว่าประชาธิปไตยแปลว่าอะไรและมีความหมายแค่ไหน ที่ผมรู้ก็รู้แต่เพียงว่ามีวิธีการอย่างไรจะหาเรื่องซุกซนได้ มีวิธีอย่างไรจะโกหกผู้ใหญ่หลอกขอสตางค์มาซื้อขนมหรือว่าซื้อลูกหินลูกข่าง แล้วก็อีกมากมายที่จะเอามาเล่นได้ นี่ก็คือความรู้ที่ผมรู้อย่างเชี่ยวชาญในสมัยนั้น แม้กาลเวลาจะล่วงเลยผ่านมาช้านานแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในความทรงจำของผมดีจนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นผมอาศัยอยู่กับคุณลุงคุณป้าที่ถนนราชดำเนินนอก ก็แถวๆผ่านฟ้านี่แหละ คุณลุงของผมเป็นทนายความ ตามปกติแล้วท่านเป็นคนใจดีถึงจะมีการเกรี้ยวกราดบ้างก็เป็นไปในทางที่ถูกที่ชอบ แต่ผมก็ไม่เคยที่จะถือโทษนึกโกรธเคืองท่าน เพราะว่าความจริงก็เป็นความผิดโดยตรงของผมนี่เอง ก่อนจะเล่นต้องอธิษฐานเสียก่อนนะ อธิษฐานเป็นยังไงครับคุณลุง อธิษฐานขอให้วิญญาณของญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วมาเข้าสิงในถ้วยแก้วเพื่อเราจะได้ซักถามอะไรท่าน คำพูดของลุงจรประโยคนี้ทำให้ผมใจเต้นระทึกขึ้นมาในทันที ลุงจรจัดแจงจุดธูปแล้วบอกให้ผมดู เสร็จแล้วแกก็กล่าวคำอธิษฐาน ผมอธิษฐานตามแก ในขณะที่กล่าวคำอธิษฐานนั้น ผมรู้สึกว่าขนลุกเกลียวไปทั้งตัวหัวใจเต้นแรงผิดธรรมดา เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วลุงจรก็รับธูปจากผม รวมทั้งของแกไปปักเอาไว้บนหิ้งพระ ลุงจรกระซิบบอกผมว่า อ่ะกระเถิบเข้ามานั่งใกล้ๆนี่ ผมกระเถิบเข้าไปนั่งใกล้ๆกับกระดาษวงกลมนั้น ลุงจรค่อยๆเอานิ้วชี้แตะลงบนถ้วยแก้วซึ่งคว่ำอยู่บนแผ่นกระดาษ และบอกให้ผมทำตาม ผมรีบเอานิ้วชี้แตะลงบนถ้วยแก้วตามคำแนะนำของแก ขณะนั้นผมรู้สึกว่าใจเต้นแรงยิ่งขึ้น นิ้วมือของผมและลุงจรแตะอยู่บนถ้วยแก้วประมาณอึดใจใหญ่ๆเท่านั้น ความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ก็เริ่มบังเกิดขึ้นทันที ปรากฏว่า ถ้วยแก้วใบนั้น ค่อยๆเคลื่อนไปทีละน้อยทีละน้อย และเริ่มเร็วมากขึ้น ลุงจรถามเบาๆ เออใครมาไม่ทราบครับ พอสิ้นเสียง ถ้วยแก้วก็เริ่มเดินทันที เดินไปที่ตัวพอก่อน แล้วก็เดินไปที่ไม้เอก ย้อนมาที่ตัวออ่าง แทนที่จะหยุดอยู่เพียงเท่านั้น ถ้วยแก้ว ยังเดินต่อไปอีก เดินไปที่ขอไข่ แล้วก็ย้อนกลับมาออ่าง แล้วก็ต่อไป งองู ไปที่สระแอ ย้อนมาที่ออ่าง เดินต่อไปที่ไมตรี แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ดอเด็ก ลุงจรกระซิบบอกผมพอได้ยินกันตามลำพัง เออพ่อของแอด มามามา ผมก็ลุกเกลียวขึ้นมาอีก ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นบอกไม่ถูก เพราะผมรู้ว่าพ่อของผมได้ตายไปนานแล้ว ตั้งแต่ผมเพิ่งมีอายุได้สองขวบ ยังจำความอะไรไม่ได้เลย ลุงจรบอกว่า ลองถามคุณพ่อดูซิว่าชีวิตต่อไปในอนาคตของแอดน่ะจะเป็นอย่างไร แล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมถามตามคำแนะนำประโยคแรกของลุงจรที่ว่า ชีวิตต่อไปในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรก่อน พอสิ้นคำถามถ้วยแก้วก็เริ่มเดินทันที เดินไปที่ดอเด็ก แล้วก็เดินไปที่สระอี ซึ่งก็แปลว่าชีวิตต่อไปในอนาคตนั้นดี ในความรู้สึกของผม ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ ยิ่งใช้นิ้วมือผลักดันให้ถ้วยแก้วเดินก็หาไม่ เพราะว่าเมื่อถ้วยแก้วมันเดินไปที่ดอเด็ก แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่สระอี แล้วก็ไม่ยอมเดินต่อไปอีก ถ้านิ้วมือสั่น ทำให้เกิดอาการผลักดันขึ้นโดยที่ไม่รู้สึก ถ้วยแก้วย่อมจะเดินต่อไป แต่นี่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อหยุดนิ่งแล้วก็ไม่ยอมเดินต่อไปอีก จากนี้ก็เริ่มซักถามในข้อที่สองว่า สภาพสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวผมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง พอคำถามขาดหายไป ถ้วยแก้วก็เริ่มเดินทันทีและเดินไปตามตัวพยัญชนะสระ เมื่อนำมาผสมกันจะอ่านได้ใจความว่า จะได้รับทราบข่าวร้ายในไม่ช้านี้ ผมนึกฉงนสนเท่อยู่ในใจ เพราะว่าไม่อาจจะคาดคะเนได้ว่า ข่าวร้ายที่มาบอกนี้คืออะไร เมื่อได้ซักถามถึงการศึกษาเล่าเรียน แล้วก็สิ่งที่ ยังข้องใจอีกหลายต่อหลายอย่าง จนเพียงพอแก่ความต้องการแล้ว พ่อของผมซึ่งเข้ามาสิงอยู่ในถ้วยแก้วก็บอกว่าจะไปละ นั่นแหละถ้วยแก้วจึงหยุดเดิน เป็นไงล่ะแปลกไหม ลุงจรหันมาถามผมเมื่อเลิกเล่นแล้ว ครับผมแปลกใจมากทีเดียว ผมเกิดมาก็เพิ่งจะได้เคยเห็นในครั้งนี้แหละครับ ผมยอมรับสารภาพตามความเป็นจริง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มมีความเลื่อมใสในไสยศาสตร์ เรื่องราวของภูตผีปีศาจที่ไม่เคยเชื่อถือมาก่อนเลย ลุงจรพักอยู่ที่บ้านคุณลุงได้อีกประมาณเดือนเศษๆ ก็เดินทางกลับประเทศพม่า ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของแก ก่อนจะจากไป แกตบศีรษะผมและบอกว่า เออ ไปก่อนนะ แต่หากว่าไม่ตาย คงจะได้พบกันใหม่นะไอ้หลานชาย การจากไปของลุงจรในครั้งนี้ทำให้ผมเกิดความว้าเหว และคิดถึงแกมาก เพราะว่าแกเป็นผู้ที่มีบุญคุณแก่ผมอย่างมากจนผมจะลืมแกเสียไม่ได้ หลังจากที่ลุงจรได้เดินทางกลับประเทศพม่าเพียงอาทิตย์เศษ เหตุการณ์บางอย่างก็อุบัติขึ้น ในตอนดึกสงัดของคืนนั้น ขณะที่ผมกำลังนอนหลับสนิทอยู่ในห้องส่วนตัวแต่เพียงลำพัง ผมก็ต้องสะดุ้ง แล้วก็พลิกตัวตื่นขึ้นมาทันที เพราะมันเหมือนกับมีใครมากระซิบแผ่วๆเรียกชื่อผมอยู่ข้างๆหู ผมรีบเผยอเปลือกตาลืมขึ้นมองทันที คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้องที่ผมนอนอยู่ ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆภายในห้องได้อย่างชัดเจน เสียงกระซิบเรียกชื่อที่ได้ยินแว่วๆนี้เอง ทำให้ผมรีบตลบมุ้งออกไปเหลียวมองดูรอบๆตัว แต่ก็ไม่เห็นมีใคร จะว่าเป็นนายบัว คนใช้ผู้ชายของคุณลุงก็ไม่ใช่ เพราะว่าคืนนี้นายบัวไม่อยู่ แกไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัด จะว่าเป็นแม่น้อยคนใช้ผู้หญิงก็ไม่ใช่อีก เพราะว่าแม่น้อยน่ะแกนอนอยู่ที่ห้องข้างเคียงอีกห้องหนึ่ง ผมได้ยินเสียงแกนอนกรนดังสนั่นหวั่นไหวแสดงว่าแกกำลังหลับสบาย ขณะที่นึกคิดด้วยความแปลกใจนี้เอง ผมก็ได้ยินเสียง พระย่ำระฆังมาจากวัดใกล้ๆบ้านอย่างวังเวง เสียงระฆังที่ดังเง่งง่างมาตามสายลม สลับกับเสียงสุนัขที่เห่าหอนขึ้นมาอย่างโหยหวนเยือกเย็น ทำให้ผมรู้สึกหนาวสะท้านขึ้นมาทันที จากเสียงระฆังที่ดังกังวานแว่วมาในระยะไกลๆ ทำให้ผมได้รู้ว่า ขณะนี้เป็นเวลาห้านาฬิกาเศษแล้ว เป็นเวลาที่พระกำลังจะครองจีวรเพื่อจะออกบิณฑบาต ความเงียบสงัดในยามรัตติกาลทำให้ได้ยินแม้กระทั่งหยดน้ำค้างที่ตกลงมากระทบกับหลังคาเสียงดังเปาะแปะอยู่ไม่ขาดระยะ ในขณะเดียวกันนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังขึ้นมาที่หน้าประตูห้อง เหมือนมีใครกำลังเดินมาที่หน้าประตูห้องผม ผมพยายามเงี่ยหูฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ ฉับพลันนั้นเอง หัวใจของผมก็เริ่มเต้นระทึกขึ้นมาทันที เมื่อปรากฏว่า ประตูห้องที่ผมได้ปิดเอาไว้มีการไหวสั่นอยู่ชั่วครู่ แล้วมัน ก็ค่อยๆแง้มออกมาทีละน้อยทีละน้อย ดวงตาของผมเบิกกว้าง ขนลุกชันไปทั้งตัว เมื่อบานประตูห้องของผมได้เปิดออกทั้งสองบาน ทั้งๆที่ผมจำได้ว่าก่อนจะเข้านอน ผมได้ปิดประตูลงกลอนเอาไว้อย่างแน่นหนา แต่เหตุใด ประตูจึงเปิดออกมาได้ มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากไม่ใช่น้อย พอบานประตูเปิดออกลมหนาวก็พัดกระโชกฮวบฮาบเข้ามาอย่างแรง ทำให้มุ้งที่ผมกางนอนอยู่ไหวพเยอพยาบ ในบัดดลนั้นเอง หูมุ้งข้างหนึ่งก็หลุดลงมาคล้ายกับมีใครมาปลดออกเช่นนั้น ผมเริ่มหนาวสะท้านมากขึ้น เนื้อตัวสั่นเทาไปหมด จะลุกไปปิดประตูห้องก็ไม่กล้าขยับเขยื้อน รู้สึกว่าแข้งขามันอ่อนเปลี้ยจนทรงตัวไม่ได้ ขณะเดียวกัน เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง เจ้าเตอสุนัขที่คุณลุงเลี้ยงเอาไว้ ก็เริ่มหอนขึ้นมาอย่างโหยหวนทันที คราวนี้ผมยอมรับว่า ผมหนาวจนสั่นไปหมดทั้งตัว หนาวอากาศก็พอเพียงอยู่แล้ว ยังมาหนาวเพราะว่าความกลัวเข้าไปอีก เล่นเอาขากรรไกรกระทบกันดังกึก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  ดวงตาของผมเบิกโพลงขึ้นทุกขณะ หัวใจเต้นแรงและแรงจนแทบจะได้ยินเสียงออกมาภายนอก เมื่อมองเห็นร่างของใครคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่หน้าประตูห้อง ผมเพ่งมองดูอย่างพินิจพิจารณา อาศัยจากความสว่างของแสงจันทร์ที่สาดกระจายไปทั่ว ทำให้ผมมองเห็นร่างนั้นถนัด เป็นร่างของคนเราดีๆนี่เองแต่ทว่า ไม่มีหัวเฮ้ยคนหัวขาด คนหัวขาด ที่สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้ เพราะว่ามือเท้ามีอยู่ครบบริบูรณ์ ผมผงะถอยหลังกรูด จนไปติดฝาผนังห้อง เนื้อตัวสั่นเทาไปหมดเพราะความกลัว จะตะโกนร้องเรียกคุณลุงและคุณแม่น้อยก็ไม่สามารถจะเรียกได้ ไม่ทราบว่ามีอะไรมาปิดปากเสียสนิท แต่ดวงตายังคงจ้องเขม็ง มองดูอยู่แทบจะไม่ยอมกระพริบ หัวใจของผมเหมือนจะหล่นหวบลงไปกองอยู่ที่เท้า เมื่อร่างนี้ ค่อยๆก้าวผ่านธรณีประตูเคลื่อนใกล้เข้ามาในห้องแล้วก็ใกล้เข้ามา ในที่สุด ผมก็มองเห็นร่างนั้นอย่างถนัดชัดเจน ในตอนแรก ก็ไม่เห็นหัว แต่พอร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ และผ่านธรณีประตูเข้ามา เราจึงเห็นหัว เช่นเดียวกับมนุษย์ปุถุชนทั่วไป เมื่อผมได้เห็นใบหน้าของบุคคลผู้นี้ชัดเจน ผมถึงกับสะดุ้งเฮือกสุดตัว ร้องอุทานออกมาดังๆลุงจร แกหันขวับมาดูผมชั่วคราว ก็เพเยอยิ้มออกมาอย่างเศร้าสร้อย แกทำปากขมุบขมิบเหมือนจะพูดจาทักทายผม แต่ผมก็ไม่ได้ยินเสียงของแก เพียงอึดใจใหญ่ๆที่จ้องมองอยู่ ร่างของลุงจรก็อันตรธานหายไป ความกลัวสุดขีดทำให้ผมร้องเอะอะโวยวายขึ้นมาดังๆ เสียงร้องของผมปลุกคนในบ้านให้ตื่นหมด คุณลุงคุณป้ามารุมกันถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น ผมก็เล่าถึงความจริงให้คุณลุงคุณป้าฟังด้วยปากคอที่สั่นเทา ลุงจรลุงจรมาหาผมแล้วแล้วก็หายไปเฉยๆ คุณลุงหัวเราะ แกนอนละเมอไปละมั้งเปล่าครับผมไม่ได้ละเมอผมเห็นจริงๆผมยืนยัน คุณลุงก็ไม่ว่าอะไร ท่าทีของท่านแสดงว่าไม่เชื่อในคำพูดของผม แต่ว่า ต่อมาอีกเพียงไม่กี่วัน ผมก็ได้ทราบข่าวว่าลุงจรเสียแล้ว เสียเพราะว่าเครื่องบินตก ร่างของแกแหลกเหลวจนจำศพแทบไม่ได้ จากข่าวนี้ทำให้ผม ถึงกับขนลุกเกลียวไปทั้งตัวอีกครั้งหนึ่ง ที่ ผมนึกถึงคำทำนายของผีถ้วยแก้วที่บอกว่า จะได้รับทราบข่าวในไม่ช้านี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ